โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลในตอนนี้นะเราจะทำอย่างไรให้ต้นทุนวัฒนธรรมที่เรามีสร้าง Soft Power ที่นำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีขึ้น โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลในตอนนี้นะคะคือเราจะทำอย่างไรให้ต้นทุนวัฒนธรรมที่เรามีสร้าง Soft Power ที่นำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไรค่ะ แต่การจะสร้าง Soft Power เราต้องผ่าน 3 ขั้นตอนนี้ค่ะโจเซฟนายพูดไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะก่อนที่จะมี Wi-Fi ด้วยซ้ำนะคะเราจะต้องมีต้นทุนทางวัฒนธรรมซึ่งสมัยนี้ที่เราพูดกันต้นทุนทางวัฒนธรรมจะต้องอาศัย creativity อาศัยในเรื่องของ innovation แล้วก็เรื่องของ story ด้วยค่ะคุณค่าทางการเมืองอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะกฎหมายบางกฎหมายเนี่ยถูกใช้มาแล้ว 20-30 ปีก็จะไม่สามารถเข้ากับปัจจุบันได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เพื่อที่จะปลดปล่อยศักยภาพของคนที่มี creativity ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์สร้างหนังต่างๆเขาก็จะได้ปลดล็อกกฎหมายมากมาย